รองเท้าเสื้อผ้านะครับ เสื้อยืดมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งก็มีนะครับ <laughs> ก็จะเป็นพวก เหมือนงานเหมาจากโกดังญี่ปุ่นมา เนี่ยเกรดละ20ก็มีนะ20ก็จะเป็นประมาณเสื้อเกาหลีอะนะ ก็สมราคาเขาครับ20 บาทนะครับ แตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะเลยนะ เมื่อก่อนมารู้สึกว่าจะ เป็นแนวของเก่าแบบนี้เยอะเลยแต่ว่า มาคราวนี้รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยมีนะนี่ เพิ่งมาเจอร้านแรกนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็น ของเก่าเก็บนะครับ ของเก่าสะสมนะครับ โอเคเดี๋ยวเดินไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับ โอ้นี่ครับเขาก็จะขายกับพื้นอย่างนี้ก็มีนะ ส่วนมากถ้าไปตามตลาดนัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยเลย โอ้ โอ้นี่ไงผมมาเจอที่เก่าอีกแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนที่ผมเคยมานะคราวที่แล้วผมมาเดินฝั่งนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บภาพหน่อยนะครับสวยเลย มันก็มีทั้งเสื้อผ้านะครับส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้านะครับของ ใช้จิปาถะต่างๆนะครับรองเท้า เสื้อผ้านี่เยอะเลยนะ โอ้นี่ร้านนี้ผมมาทีไรผมต้องมาแวะตลอดนะเมื่อกี้ผมมองทางไม่เจอนะครับ ร้านเจ๊เขาเลยเนี่ยร้านนี้เลยนะครับ ประเภทเครื่องเสียง อุปกรณ์ไอทีนะครับหูฟังนะครับกีตาร์นะครับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แอมป์วิทยุต่างๆนะไมค์นะครับ ทีวี สายอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับนี่เยอะเลยนาฬิกา <laughs> คือแทบทุกรายการเลยดีกว่านะร้านนี้นะครับ วิทยุเทปก็มีนะครับ เมื่อก่อนผมมาแรกๆผมก็จะมาถ่ายร้านนี้แหละ เพราะว่าไม่มีที่จะเดินไปไหนไม่รู้จะเดินร้านไหนบ้างนะครับ คือแรกๆมามันจะไม่ค่อยมีเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้นะ เดี๋ยวผมขอถ่ายภาพไปหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่งครับ
ก็เดี๋ยวไปเดินฝั่งนู้นไง
ของประเภท โกดังญี่ปุ่นก็มีนะครับ ถ่ายไว้หน่อยนะครับ เดินแบบไม่ต้องร้อนเลยนะครับเดินแบบสบายมากนะครับบรรยากาศ ชิวๆเลย ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับท่านผู้ชมอยู่บนห้าง พันทิพย์งามวงศ์วานชั้น8นะ เดี๋ยว แนะนำอีกร้านหนึ่งนะร้านตรงนี้ร้านตรงชั้น8เนี่ย ร้านนี้มาบ่อยมากนะ ตรงนี้นะครับ พอดียังไม่ได้ทักทายเจเขานะครับ โอ้โหผมว่าเขามีครอบคลุมจักรวาลจริงนะเนี่ย แม้แต่ กล้องถ่าย อะไรอะ ของนักข่าวอะ ไฟโคมไฟไลฟ์ส่งไลฟ์สดมีหมดเลยนะเนี่ย มันเป็นงานเหมามาหรือเปล่าเนี่ย <coughs> เต็มเลยนะครับเป็นดงนะครับ โอเคครับเดินไปก่อนเนาะ แก้ว สวัสดีครับ นะครับบางคนเขาต้องยิ้มให้เขาก่อนนะ เผื่อเขาแบบหงุดหงิดไม่อยากให้เราถ่ายนะท่านผู้ชม <laughs> ผมต้องยิ้มให้เขาก่อนนะ ส่วนนี้ก็อาจจะเป็นส่วนที่ สมัยก่อนตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาขายแบบ ของแบกกับพื้นเนี่ยคือเต็มแน่นตรงเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้เขารู้สึกว่าจะ โดนยึดไปโดยกลุ่มของ ขายเสื้อผ้านะเสื้อผ้าซะมากกว่าเลย กระเป๋านะครับ กางเกงยีน รองเท้านี่เยอะเลย80เดี๋ยวผมติดไมค์แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ผมปวดแขน นะครับอ่ะเดินต่อนะครับตอนนี้ก็ พอดีถือไมค์ข้างหนึ่งแล้วรู้สึกปวดแขนนะ พูดผมอาจจะพูดเสียง ไม่ได้ยินชัดเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าติดไมค์ด้านล่าง มันพื้นที่มันกว้างนะกว้างนะเดินแบบ เนี่ยครับความรู้สึกก็เหมือนเราไปตามตลาดนัดทั่วไปแหละครับแต่ว่ามันไม่ร้อนนะ มันไม่ร้อนแล้วก็ เราสามารถเดินโดยที่ไม่ต้อง ร้อนไม่มีเหงื่อแอร์เย็นสบายนะครับ เดินเลือกซื้อของแบบไม่ต้องเครียดนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บภาพไป โอ้โมเดลญี่ปุ่น โอ้ รู้สึกจะเป็นพวก กระบวนการต่างๆนะครับ มีทั้ง ไข่มดแดงสารพัดตัวเลยเนี่ย ก็จะเป็นโมเดลญี่ปุ่นนะครับที่ เป็นตัวการ์ตูนของญี่ปุ่นนะครับ ก็แนะนำอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ที่คลองถมนะครับตอนเย็นๆประมาณวันเสาร์นะโอ้โหเยอะเป็นดงๆเลยนะครับอันนั้น นะสำหรับท่านที่ ชอบ ตัวการ์ตูนโมเดลญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็พาเดินขึ้นห้างนะครับห้างพันทิพย์พลาซ่านะครับชั้น8นะ จริงๆแล้วห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานเนี่ย มันมีอยู่อีกชั้นหนึ่งนะที่เขา เป็นชั้นของพระเครื่องนะครับเป็นชั้นพระเครื่องเลย ศูนย์พระเครื่องนะต้องบอกว่าศูนย์นะ เพราะเป็น ศูนย์พระเครื่องที่ใหญ่มากเลยนะ รองเท้าแพง เท้าเต็มไปหมดนะครับโอ้ โหมีแบบ ผมว่าน่าจะขายดีนะ ดูจากลักษณะแล้วคือแบบ มันเย็นน่ะมันเย็นแล้วมันน่าเดินนะครับเดินแบบสบายเลือกซื้อสินค้านะ ก็แนะนำนะครับผมไม่ค่อยได้มาเดินตลาดนี้เท่าไหร่นะบางทีก็มาเดินแบบบ๊อบๆแบมๆคือแบบ ไม่ค่อยได้รายละเอียดขนาดนี้ เพราะว่าวันนี้บังเอิญฝนตกด้วยนะครับตอนแรกจะไปที่ลาดกระบังนะครับท่านผู้ชม ก็เลยต้องมาขึ้นห้างนะครับห้างพันทิพย์ งามวงศ์วานนะครับพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานนะครับ